นิทานเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งได้รับคำสั่งให้ต้อนฝูงแกะไปหากินที่ทุ่งกว้างใหญ่กับป่าลึกซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นัก ชีวิตในทุ่งเลี้ยงสัตว์นั้นช่างน่าเบื่อหน่ายเหลือเกิน เด็กชายทำได้เพียงพูดคุยกับสุนัขของตน หรือไม่ก็เป่าเครื่องดนตรีเล่นเพื่อแก้เบื่อ วันหนึ่ง ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังนั่งมองฝูงแกะและป่าอันเงียบสงัด เขาก็พลันนึกถึงหมาป่าขึ้นมา แล้วจู่ๆแผนการสนุกๆก็แล่นเข้ามาในหัวของเด็กชายทันที เจ้าของฝูงแกะกำชับกับเด็กชายเอาไว้ว่า ถ้าหากพบเห็นหมาป่าให้รีบร้องขอความช่วยเหลือในทันที เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงร้องก็จะได้วิ่งมาช่วยได้ทัน แต่ถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีหมาป่าโผล่ออกมาสักตัว เด็กเลี้ยงแกะก็นึกสนุกและทำทีเป็นวิ่งหน้าตาตื่นลงมาที่หมู่บ้าน พลางร้องตะโกนสุดเสียงว่า หมาป่าหมาป่ามาแล้ว เมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านก็ทิ้งงานที่ทำอยู่ แล้วพากันวิ่งหน้าตาตื่นไปที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ทันที แต่เมื่อไปถึงพวกเขาก็พบเพียงเด็กเลี้ยงแกะที่กำลังยืนหัวเราะชอบใจที่ตนเองสามารถหลอกให้ชาวบ้านหลงเชื่อได้ หลังจากวันนั้นไม่กี่วัน เด็กเลี้ยงแกะก็แกล้งวิ่งเข้ามาในหมู่บ้านอีกครั้ง พร้อมกับตะโกนว่า หมาป่า หมาป่ามาแล้ว ชาวบ้านต่างพากันวิ่งไปที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์อีกครั้ง แต่สุดท้ายก็พบเพียงเด็กเลี้ยงแกะกำลังยืนหัวเราะเยาะพวกเขาอยู่ ไม่มีวี่แววของหมาป่าแต่อย่างใด บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำและตกลงที่ด้านหลังของป่า เงามืดค่อยๆ คืบคลานปกคลุมอยู่เหนือทุ่งกว้าง หมาป่าตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ ก่อนจะพุ่งตรงเข้าไปหาฝูงแกะ ด้วยความหวาดกลัว เด็กเลี้ยงแกะจึงรีบวิ่งโล่เข้าไปที่หมู่บ้าน พลางตะโกนว่า หมาป่า หมาป่ามาแล้ว แต่คราวนี้ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ กลับนิ่งเฉย ไม่มีใครวิ่งไปช่วยเด็กชายไล่หมาป่าเหมือนที่ผ่านมาเลยสักคน คิดว่าพวกข้าจะหลงเชื่อเจ้าอีกหรือไง ชาวบ้านพากันพูดกับเด็กเลี้ยงแกะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครวิ่งไปช่วยเด็กชายเลย หมาป่าก็ไล่กินแกะในฝูงของเด็กชายไปทีละตัวทีละตัว เมื่ออิ่มแล้วก็หนีหายเข้าไปในป่าทึบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คำพูดของคนโกหกนั้นเชื่อถืออะไรไม่ได้เลย